เอาดิยิง ยิงมัน ยิงมันดิมึงไม่ยิงมันแล้วยิง
เธอรีบออกจากห้องสมุดวิ่งไปที่ห้องน้ำและสูดหายใจลึกๆอาการค่อยๆดีขึ้นในเวลาถัดไป ผลกระทบหลังเกิดเหตุทำให้นางสาวปาริชาติขาดเรียนและเก็บตัวอยู่คนเดียว หลังจากนั้นนางสาวปาริชาติจึงตัดสินใจมาปรึกษาพยาบาล
สวัสดีค่ะคุณปาริชาตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่นี่ปลอดภัยนะคะสามารถเล่าให้ดิฉันฟังได้อย่างสบายใจเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้อะค่ะหนูอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องสมุดแล้วอยู่ดีหนูก็กลัวเสียงดังค่ะใจหนูเต้นแรงเหงื่อออกแล้วก็ตัวเย็นหนูกลัวมากเลยค่ะ
ตอนนั้นคุณรู้สึกเหมือนร่างกายควบคุมไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่แล้วค่ะแต่หนูกลัวว่าหนูจะมาเป็นอีกหนูไม่กล้าเข้าไปอยู่ในที่คนเยอะๆค่ะ
ความรู้สึกกลัวนั้นเข้าใจได้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เกิดนะคะเรียกว่า panic attack ค่ะเป็นการตอบสนองของร่างกายต่อความเครียดค่ะไม่ใช่ว่าคุณกำลังจะเป็นบ้านะคะและก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นหัวใจวายค่ะ
ค่ะ โดยเวลาที่มีอาการเหล่านี้นะคะ วิธีที่จะช่วยได้ก็คือการฝึกการหายใจค่ะ โดยวางมือไว้บนหน้าท้องนะคะ และหลังจากนั้นก็สูดลมเข้าช้าๆทางจมูกค่ะ นับ1ถึง4ค่ะ หลังจากนั้นนะคะรู้สึกว่าท้องป่อง จากนั้นค่อยๆผ่อนลมออกทางปากนับ1ถึง6ค่ะ จนกว่าจะรู้สึก ผ่อนคลายนะคะ
แล้วถ้าหนูทำต่อหน้าคนเยอะมันจะไม่แปลกเหรอคะ
ไม่แปลกหรอกค่ะ คุณสามารถทำแบบเงียบๆได้ค่ะ โดยการหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกช้าๆ ไม่มีใครสังเกตเห็นหรอกค่ะ และยังสามารถช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ด้วยค่ะ ค่ะ คุณปริชาติทำได้ดีมากเลยนะคะ ที่เราออกมาและกล้าที่จะลองใช้วิธีการหายใจค่ะ ต่อไปถ้ามีอาการเช่นนี้อีกคุณปริชาติลองใช้วิธีการนี้ดูนะคะ และถ้าสะดวกนะคะเราอาจจะค่อยๆฝึกกลับไปที่ห้องสมุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยเริ่มจากการไปกับเพื่อนก่อนจนมั่นใจและรู้สึกดีขึ้นค่ะ
ค่ะหนูรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะขอบคุณนะคะ
จบการ role play เข้าสู่ช่วงการสรุปผล
นักศึกษาจากการแสดง role play ที่ผ่านไปนะ นักศึกษาคิดว่าการสื่อสารของนักศึกษาพยาบาลกับคุณปณิชาติเนี่ยมีประสิทธิภาพดีไหมไหนใครจะตอบ
หนูค่ะ
อ่า
หนูรู้สึกว่ามีประสิทธิภาพค่ะเพราะว่าเหมือนว่ามีการแนะนำตัวกันค่ะแล้วก็ทำให้แบบว่าผู้ป่วยอะค่ะเกิดความไว้วางใจค่ะรู้สึกปลอดภัยค่ะแล้วก็เหมือนเวลาพูดคุย กันนะคะมีแบบสบตากันก็ทำให้รู้ผู้ป่วยอะค่ะรู้ว่าเออเราตั้งใจฟังจริงๆนะ
มีอีกไหมคะมีอีกไหม
หนูค่ะหนูคิดว่าเพื่อนที่เป็นพยาบาลพูดประโยคว่าที่นี่ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยทำให้ผู้ป่วยกล้าพูดแล้วก็มีความไว้วางใจแล้วก็ไม่กลัวค่ะแล้วก็เข้าถึงบทบาทแบบอารมณ์ของผู้ป่วยได้ค่ะ
จากการซักประวัติในครั้งนี้นักศึกษาคิดว่าเพื่อนอะมีจุดเด่นหรือว่าจุดด้อยอะไรบ้างอ่ะใครจะตอบคนแรก
หนูค่ะคิดว่าสำหรับจุดเด่นนะคะนักศึกษาพยาบาลนะคะมีการใช้คำถามที่แบบเป็นปลายเปิด
แล้วก็นักศึกษาพยาบาลนะคะแสดงท่าทีเป็นมิตรค่ะไม่ตัดสินผู้ป่วยค่ะ
โอเคอันนี้คือข้อเด่นเนาะจุดเด่นต่อไปจุดด้อยค่ะ
หนูค่ะ สำหรับจุดด้อยนะคะยังรู้สึกว่าการซักประวัตินะคะยังไม่ได้ครอบคลุมมากพอที่จะแยกแยะว่าเป็นโรคทางจิตใจหรือว่าโรคทางร่างกายค่ะแล้วก็ยังไม่ได้ถามถึงปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดโรคนั้นๆแบบลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วก็หนูคิดว่าจุดที่ควรปรับปรุงคือต้องการใช้คำถามอะค่ะที่รู้สึกว่าผู้ป่วยไม่ได้ระบายความรู้สึกในช่วงแรกค่ะรู้สึกว่าการสร้างปฏิสัมพันธ์ในช่วงแรกสั้นเกินไปที่จะทำให้ผู้ป่วยไว้วางใจที่จะเล่ากับพยาบาลได้ค่ะว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่ทำให้เป็นอาการแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
โอเค แล้วนักศึกษาคิดว่า นักศึกษาพยาบาลเนี่ย แสดงความเห็นอกเห็นใจเนี่ยหรือว่า empathy เนี่ยนะได้แค่ไหนใครจะตอบ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะหนูคิดว่าควรฟังด้วยความตั้งใจพูดอ่อนโยนสะท้อนความรู้สึกและให้กำลังใจผู้ป่วยค่ะ
ต่อไปหนูนะคะก็มีการพยักหน้ารับค่ะโดยไม่ขัดจังหวะตอนที่ผู้ป่วยเล่า เหตุการณ์ให้ฟังค่ะแล้วก็ มีการแบบให้กำลังใจตอนที่ผู้ป่วยอะค่ะได้ทดลองเทคนิคของการหายใจอะค่ะ แล้วก็มีแบบ ยืนยันแบบอาการของผู้ป่วยที่เจอค่ะว่าแบบว่าผู้ป่วย ไม่ได้กำลังจะตายอะค่ะแล้วก็เหมือนช่วยลดความวิตกกังวลค่ะ
โอเคจากการ role play ในครั้งนี้ทุกคนได้ความรู้เพิ่มขึ้นไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค หิวข้าวกันหรือยังนะ
หิวแล้วค่ะ
โอเคจ้ะไป
ขอบคุณค่ะ